ผมเชื่อนะครับว่าพ่อแม่ที่มีลูกติดยาไม่บายใจ ชุมชนที่มีผู้ป่วยเสพยาเสพติดเดินไปเดินมาก็ไม่บายใจ แต่ถ้าปัญหาตรงนี้หมดไปผมเชื่อว่าจะเกิดคุณภาพชีวิตที่ดีได้กับตัวผู้เสพเอง ครอบครัวพ่อแม่และก็ชุมชน ผมหมอจิรชาติ เรืองหมุสังนะครับได้มาอยู่ที่อำเภอพนม วันนี้นะครับจะมานำเสนอและก็มาคุยนโยบายหลักอย่างหนึ่งกับพี่น้องประชาชน คือว่าผู้ติดสารเสพติดติดยาเสพติดต้องมีที่รักษาแน่นอนตอนนี้นะครับการเสพยาเสพติดเป็นปัญหากับพี่น้องประชาชนคนสุราษฎร์ทุกแห่ง คนที่ติดยาและมีอาการถึงขั้นเกิดพฤติกรรมก้าวร้าวความรุนแรงเนี่ยมีจำนวนมากในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยกตัวอย่างเช่นที่อำเภอพนมนะครับณตอนนี้ข้อมูลจากทางโรงพยาบาลเนี่ยเราพบว่ามีผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อการเกิดความรุนแรงถึง118 คน ผมยืนยันนะครับผู้เสพยาเสพติดผู้ติดยาเสพติดคือผู้ป่วยที่สามารถรักษาให้ได้ วิธีการของผมนะครับก็คือการจัดการในการที่จะอุดหนุนให้โรงพยาบาลใน4อำเภอ ซึ่งเป็น4มุมเมืองนะครับมีอำเภอพนมอำเภอท่าชนะอำเภอดอนสักและอำเภอพระแสงโรงพยาบาล4อำเภอนี้นะครับจะอุดหนุนงบประมาณนะครับในการที่จะจัดทำอาคารรักษาผู้ป่วยเขาเรียกว่ามินิธัญรักษ์นะครับผู้ป่วยติดยาเสพติดสามารถมาบำบัดที่นี่ได้ ก่อนที่ผมจะออกจากราชการได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ2แห่งก็คือที่โรงพยาบาลเกาะพะงันและก็โรงพยาบาลท่ารุ้งช้าง แต่ก็ยังไม่เพียงพอในฐานะที่จะสมัครนายกอบจนะครับเลยมีนโยบายตรงนี้และไปดูแล้วนะครับวงเงินงบประมาณอบจสามารถสนับสนุนตรงนี้ได้ครับอุดหนุนให้เซโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่บำบัดยาเสพติดได้ ตอนแค่รู้อย่างเสพยาอยู่เรารู้สึกเป็นพื้นมั้ง
แม่เกลียดไม่รู้ที่ทำรู้มันว่าพลาดลูกที่ไปทำลายเปือนที่ไปจุดบ้านเปือนอะไรแบบเนี้ย แม่กลัวไปหมดนี่
อ๋อ ในทางการแพทย์คือเป็นผู้ป่วยที่รักษาได้
จ้ะ
นะดีไม่ดีถ้าเกิดเรามีที่รักษาคนนี้อยู่แค่บ้านเรา
ดี
ดีนะ
แต่พ่อแม่ก็ต้องร่วมมือ
ซึ่งก็น้องถ้าได้รักษาแค่บ้านไม่ต้องไปไกลนะครับแล้วรักษามีหม้อมีไรมารักษาลองคิดว่าดีว่าไปกันในบันดอนได้ไหม
ดีว่า
ซึ่งอยู่แค่นี้ก็ได้พบกับแม่แม่ก็ได้มาแลได้การรักษายาเสพติดเนี่ยมันรักษาได้สุราษฎร์ธานีต้องมีที่รักษา
ถ้าวันนี้อำเภอพนมเรามีศูนย์บำบัดยาเสพติดนะโดยการนำของคุณหมอจิรชาติเรืองวัชรินทร์นะครับหรือหมอมุดสังเราเนี่ย ผมเชื่อว่าหากผู้ได้รับการรักษาอยู่ในพื้นที่ของบ้านตัวเองอยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลหรืออยู่ไกลญาติพี่น้องครอบครัวก็จะเป็นกำลังใจครับที่จะทำให้เขาเนี่ยให้ก็อยากที่จะให้พื้นที่อำเภอพนมเราครับมีศูนย์บำบัดยาเสพติดอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลผู้ป่วยนะครับอยู่ไกลครอบครัวนะครับและก็เพื่อจะทำให้สังคมอำเภอพนมเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ
ผมเชื่อนะครับว่าพ่อแม่ที่มีลูกติดยาไม่บายใจ ชุมชนที่มีผู้ป่วยเสพยาเสพติดเดินไปเดินมาก็ไม่บายใจ แต่ถ้าปัญหาตรงนี้หมดไปจะเกิดคุณภาพชีวิตที่ดีได้กับตัวผู้เสพเอง ครอบครัวพ่อแม่และก็ชุมชน สิ่งเหล่านี้ทำได้ครับทำได้จริงครับหมอจิรชาติทำได้ครับ